สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับนี่ครับ ผลิตภัณฑ์จากค่าย ECU นะฮะเป็นน้องใหม่นะฮะที่ออกมาเป็นคันเร่งไฟฟ้านะฮะตัวใหม่ ราคาประหยัดนะครับ 1,990 นะครับ เรียกว่า Power Boost นะฮะ ตัวนี้ฮะใช้งานง่ายๆครับ เพียงพอสำหรับการใช้งานโดยปกตินะฮะไม่ต้องจูนผ่านมือถือนะฮะสามารถจูนผ่านหัวรีโมทได้เลยนะครับ ในอุปกรณ์ที่เปิดออกมานะฮะสำหรับตัวนี้ลูกค้าสั่งไปใช้นะครับ ก็จะใส่กับ Mazda 2 นะฮะ Mazda 3 ตั้งแต่ปี 2015 ขึ้นมาเลยนะฮะ เบนซินดีเซลได้หมดนะครับ แล้วก็ในส่วนของ CX-3 CX-5 และ CX-8 นะครับ ก็ในอุปกรณ์เปิดกล่องมาจะมีตัวนี้นะครับ มีคู่มือการใช้งานนะครับ มีคู่มือการรับประกันนะครับ แล้วก็มีในส่วนของนี่ฮะ ตัวปลั๊ก PNP นะฮะตัวนี้ฮะเสียบปลั๊ก plug and play นั่นเองนะครับ ที่หัวคันเร่งนะฮะเป็นตัวคร่อมกลางระหว่างคันเร่งเดิมนะครับ แล้วก็ในส่วนของหัวรีโมทนะฮะ จะมีเป็นรูป devil แบบนี้นะฮะพอใช้แล้วมีไฟกระพริบในตาแบบนี้นะครับ สินค้าประกัน 1 ปีนะฮะเป็นคันเร่งไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ตัวใหม่น้องเล็กนะฮะจากค่าย ECU ฮะเรียกว่า Power Boost นะครับ ก็สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่มีความสนใจในคันเร่งไฟฟ้านะครับ รุ่นใหม่จากค่าย ECU สอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ได้เลยนะครับ สนใจก็สั่งกันเข้ามาได้นะครับ ติดตั้งแบบใช้ปลั๊กอย่างเดียวนะฮะไม่ตัดต่อระบบไฟนะครับ โอเค คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ